นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องหนังสือ Buffett The Making of an American Capitalist ของ Roger Lowenstein หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือเกี่ยวกับ biography หรือชีวประวัติของ Buffett นักลงทุนชื่อดัง Warren Buffett ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะได้ยินชื่อนี้แล้วก็คุ้นชินไม่ว่าจะที่ผมพูดพอดแคสต์หรือแม้กระทั่งได้ยินจากนิตยสารการลงทุนต่างๆหรือแม้แต่ business ธุรกิจต่างๆเช่นกันตอนแรกที่ผมเลือกอ่านหนังสือเล่มนี้เพราะว่าผมอ่านหนังสือเล่มหนึ่งของคนเขียนคนนี้แหละแล้วผมก็เชื่อว่าเขามีบางความคิดเนี่ยที่ลุ่มลึกพอสมควรเขาเป็นคนช่างสังเกตแล้วผมก็เชื่อว่าการที่ผมได้อ่านหนังสือเล่มนี้อาจจะช่วยให้ผมได้มีความคิดเกี่ยวกับวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่แตกฉานมากยิ่งขึ้นซึ่งการได้อ่านเล่มนี้ผมก็เชื่อว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเขามีความสามารถที่เก่งกาจมากๆแถมยังสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างดีเยี่ยมด้วยหลายๆคนที่อาจจะยังไม่รู้จักเขาการอ่านหนังสือเล่มนี้จะช่วยให้คุณรู้จักเขามากยิ่งขึ้นผมเลยตั้งคำถามขึ้นมาว่าหนังสือประวัตินักลงทุนคุณค่าที่ประกอบทุกช่วงเวลาที่สำคัญทั้งหมดต้องบอกกันว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเขามีอายุที่มากพอสมควรและชีวิตเขาก็มีประสบการณ์ที่มากมายเช่นเดียวกันเมื่อไหร่ก็ตามที่ใครก็ตามอายุมากยิ่งขึ้นสิ่งที่คุณมีตามก็คือเหตุการณ์ในชีวิตที่มันผ่านเข้ามาไม่ว่าทั้งดีและแย่สุขหรือทุกข์ทุกๆมูดอารมณ์เลยเราก็จะรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยประสบการณ์คนคนหนึ่งที่มีทั้งดีและแย่สิ่งที่สำคัญก็คือการแก้ปัญหาของเขาซึ่งมันทำให้ผมประทับใจสิ่งเหล่านี้มากหลายๆครั้งเนี่ยที่เราใช้ชีวิตเรากำลังลงไปในสนามชีวิตเนี่ยคุณรู้หรือเปล่าว่าการแก้ปัญหาคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตและบางครั้งเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ก็มาในรูปแบบที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงบางครั้งเป็นเพราะเราบางครั้งเป็นเพราะคนอื่นหรือบางครั้งอาจจะเป็นเพราะสิ่งต่างๆที่มันไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้เลยเพราะมันเกิดขึ้นได้ทั้งหมดแต่สิ่งหนึ่งที่เราแก้ปัญหาได้ดีที่สุดก็คือความจริงใจความซื่อสัตย์ความอดทนสิ่งเหล่านี้มันช่วยในการแก้ปัญหาให้อย่างดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้นอย่างน้อยคุณอาจจะไม่ต้องไปวิตกกังวลกับมันมากแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญคุณจงมีสติตื่นรู้ว่าเราควรจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงโดยที่เราใช้หลักโยนิโสมนสิการใช้สติสัมปชัญญะเนี่ยมาเป็นตัวช่วยหลักในการที่เราจะผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้ชีวิตคนหนึ่งคนก็เหมือนการเดินทางไกลยิ่งอ่านก็ยิ่งสัมผัสถึงความสุขความทุกข์และทุกๆอารมณ์หนังสือเล่มนี้ครบรสมากๆถ้าเป็นรสชาติอาหารก็คงอูมามิมีทั้งเค็มเปรี้ยวหวานมันคือมันก็จะหอมอร่อยนั่นแหละแต่ว่าสิ่งที่เราอ่านชีวประวัติได้ยากสักนิดนึงก็คือความมีรายละเอียดที่สูงมากๆรายละเอียดที่สูงมากๆเนี่ยมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราเบื่อหน่ายที่จะอ่านมันต่อไปเพราะว่าเรื่องราวค่อนข้างละเอียดพอสมควรไม่ว่าจะเป็นชีวิตความรักการงานการเงินชีวิตครอบครัวแต่แน่นอนว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยไม่ค่อยมีชีวิตครอบครัวที่เขียนลงในนี้สักเท่าไหร่แต่มีชีวิตความรักที่ค่อนข้างเขียนเยอะสักนิดหนึ่งสิ่งที่ผมเห็น ชัดเลยคือวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเขาค่อนข้างจะทุ่มเทกับการงานเขามาก ทุ่มเทกับเรื่องหุ้น ทุ่มเทกับเรื่องการอ่านงบการเงินของเขาตลอดเวลา และแน่นอนว่าบางครั้งเขาอาจจะมีมุมหรือ moment ที่เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตความรัก เพราะว่าภรรยาคนแรกเขาเสียไป เขาก็จึงอาจจะเกิดความเหงา อาจจะเกิดสายสัมพันธ์มากขึ้นว่าเขาควรจะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นลูกเขาผลักดันให้เขาเริ่มต้นใหม่ หรือตัวของเขาเองที่อยากจะมีภรรยาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ปัญหาในการเข้าซื้อบริษัทก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่พอสมควร การเลือกอย่างพิถีพิถันเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง ผมเห็นในแต่ละจุดที่วอร์เรน บัฟเฟตต์ได้เลือกและตัดสินใจซื้อเนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดพอสมควร คือไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนตัดสินใจที่บุ่มบามเลย เขาเป็นคนที่ละเอียดถี่ถ้วนกับทุกการตัดสินใจในทุกๆอย่าง เขามักจะคิดอยู่เสมอว่าเขาต้องซื้อบริษัทที่ได้รับผลตอบแทนที่ยอดเยี่ยม ในราคาที่สมเหตุสมผล ในสิ่งเหล่านี้มันเป็นกฎที่เขาสร้างขึ้นมา เขาเลยค่อนข้างที่จะเข้าซื้อในบริษัทที่เขาพิจารณาอย่างดีแล้วว่าเขาจะได้อะไรกลับมาอย่างแน่นอน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่ามันเป็นกลยุทธ์ที่ดี ที่ทำให้เราเลือกลงทุนเลือกที่จะใช้ชีวิตไปกับมันอย่างแท้จริง แล้วก็พินิจพิจารณาสิ่งนั้นอย่างแท้จริง ผมคิดว่าการดูงบการเงินมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด มันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่เราจะเลือกสิ่งต่างๆให้กับตัวเราและชีวิตเราอย่างแท้จริง ปัญหาในการขึ้นศาล ปัญหาเกี่ยวกับการเข้าซื้อหุ้นในบริษัทที่มีการฉ้อฉล ซึ่งเราก็จำเป็นต้องมีจุดยืนที่สำคัญ ที่ผมพูดแบบนี้เพราะว่ามีอยู่ตอนหนึ่งที่เขาพูดถึง Salomon Brothers บริษัทยิ่งใหญ่ในอดีตที่เขามีส่วนร่วมไปในคดีการฉ้อฉลครั้งใหญ่ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วผมก็รู้สึกว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์เป็นคนที่เก่งจริงๆ เขาสามารถผ่านอุปสรรคนี้มาได้ด้วยคำพูดไม่กี่คำ ด้วยความจริง ด้วยความซื่อสัตย์ และก็ซื่อตรงของเขา ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้มันเป็นจุดที่สำคัญจริงๆ ที่ทำให้เราพิสูจน์ตัวเองต่อหน้าศาล ต่อหน้าทุกๆคนว่าเราเป็นคนที่ไม่ได้หวังจะทำให้บริษัทนี้เป็นแบบนี้ แต่บริษัทเป็นแบบนี้เพราะมีคนหนึ่งจัดการให้มันเป็นแบบนี้ สิ่งที่เขาจะทำก็คือเขาพยายามแสดงความจริงใจให้กับผู้คน เท่านั้นเอง ความจริงคือความจริง และความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายจริงๆ สุดท้ายนี้การมีอารมณ์ที่มั่นคงและมีเหตุมีผล มันจะจำเป็นก็ต่อเมื่อเราเจออุปสรรคในชีวิต อย่าปล่อยให้อารมณ์ครอบงำความคิดอย่างเด็ดขาด สิ่งที่สำคัญคือ EQ ไม่ว่าคุณจะเก่งกาจสามารถ คุณจะเรียนเก่งถึงขั้นจบปริญญาเอก แต่ถ้าคุณไม่มี EQ เลย การที่คุณจะอยู่รอด หรือว่าคุณจะมีความสุขในชีวิตอย่างแท้จริงเนี่ย มันก็เป็นไปได้ยาก เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอปัญหา เราแก้ปัญหานั้นยังไง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราล้มลุกคลุกคลาน เราสามารถยืนหยัดได้อยู่หรือเปล่า เราซึมเศร้าไหม เราอาละวาดหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นตัวชี้วัดในอนาคตเราอย่างแน่นอน แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุน คุณต้องมี EQ ระดับที่สูงมากๆ ที่คุณจะควบคุมอารมณ์ให้อยู่ในระดับ balance หรือว่านิ่งให้ได้อย่างยาวนาน คุณจะต้องมองเห็นภาพในสิ่งที่มันเป็น ไม่ใช่ในสิ่งที่คุณอยากที่จะให้มันเป็น สิ่งเหล่านี้คือ EQ ที่ระดับสูงที่สุด ที่คุณจะต้องผ่านอุปสรรค หรือว่าเป็นอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์ให้ได้ ผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ